สิบเอ็ดเด้อบีบีสลินแจ้ง
เอ็ม แอลยี่สิบแปดเด้ อ
อ่านางสาวสบายดี
สบายดี
อ่า
ฝากติดตามนางสาวลาวเด้อนางสาวลาวปีสองพันสาม
เออนี่ผู้สาวลาว
อันนี้ เอ็ม แอล สิบเอ็ดเด้อบีบีสลินแจ้งแก้ว
เอ็ม แอลยี่สิบแปดเด้ อ โซเฟียฝอยฟ้าดิน
อ่าสาวลาวเนาะงามเลยเนาะไปติดตามเพิ่นได้เนาะยอดเลย
สบายดี
สบายดี
มาจากประเทศใดคนลาวบ่
คนลาวแต่หลวงพระบาง
หลวงพระบางมารีลาวบอโดย
มาลินปักษาไอ้มาลินอันนครหลวงเวียงจันทน์
มารีนครหลวง
ฝากได้เด้อฝากได้เด้อ
เอ็มเอลเอ็ดเด้อ
เอ็ม แอลยี่สิบหกเด้อตัวเห็นจะแข่งบริคำไซ
จับแขนกัน
สาวลาวเนาะ สาวลาวเนาะงามๆเลยเนาะสามารถไปติดตามเพิ่นได้เนาะตอนนี้ก็เกี่ยมพร้อมแล้วที่จะแห่ขบวนเนาะไปสู่ที่พระธาตุหลวงอันนี้จะเป็นปราสาทเพิงเนาะงามแล้วเพิ่นจะประดับประดาเนาะนี่น้องๆ
ฮัลโหล
<laughs> นี่เนาะประดับประดาจะมีเงินเนาะก็จะเอาเงินห้อยก็จะพากัน
อ่านเอาเอา
ห้ามเป็นขบวนเนาะ
เอา
อ่าตอนนี้มันก็แห่เข้ามาใกล้ๆจะฮอดจุดเอ่อพระธาตุหลวงแล้วเนาะ
เอ้าโอ้ยบอกให้อย่างสันนะ
นี่จะเป็นฟ้อนลาวงามเลยจะมีสีสันเนาะมีสุดที่แตกต่างกันไปเนาะจะมีลายส่วนซาดส่วนเผ่าเนาะสุดที่เป็นเอกลักษณ์ อ่าเข้าไปในพระธาตุหลวงนะ อันนี้จะเป็นอ่านางสาวสาวลาว
นางงามวันนี้ เข้าเข้ากลางหลัง ดีเนาะไม่ละลาย สองสองสามคนสามสามสี่คน มีการเสิร์ฟน้ำแต่คนไหนไม่ได้เสิร์ฟน้ำก็มาเป็นอย่างเนาะ
จะมีแต่ผู้งามๆเท่านั้น
ไปแล้วโชคดีทุกคนนะครับโชคดีหลายๆเด้อได้แชมป์ได้แชมป์ได้มงกุฎมงลงมงลงเด้อมงจงลงมงจงลงนะไปแล้ว
ก็จะพากันแห่เข้าไปเนาะพระธาตุหลวง
ต้นเงินได้บังไว้เอาต้นเงินนั่นบัง
อากาศมื้อนี้ก็จะร้อนแด่เนาะว้าวเพราะว่าจะเป็นช่วงตอนปลายเลยต้องได้ใส่คันโฮมแด่เนาะ ฟ้อนเลย อันนี้จะเป็นเฮือน
พร้อมแล้วครับ ทนได้เนาะ ทำแบบนี้ทุกปีป่ะ โอ้โห ได้บุญหลายกว่าเพื่อนนั่นนี่
อันนี้จะเป็นเฮือนเฮือนผ้าป่ะเนี่ย
ได้ทำกันแล้วนะเออ เออผู้ถ่ายก็ได้โอเค นี่ อันนี้ดีหน่อยนะ อยู่ข้างหลังมีร่มนะ โอ้ โอ้น่ารักอ่ะ
ศิลปะการฟ้อน ไปเด้ <laughs> สองสามมือละ
ต้อมแถวเข้าลูกให้เข้าต้อมต้อมเข้าลูกต้อมต้อมเข้าต้อมต้อมเข้า ต้อมต้อมแถวเข้าลูกต้อมต้อมแถวเข้า
มาแต่แขวงเลยนี่ ทั่วนครหลวงว่ะ
จะมีหลายๆขบวนขบวนฟ้อนแห่ภาษาเพิ่งดนตรีพื้นเมืองลาวนะ มีหลากหลายสีสัน และมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นที่สุดเลยนะ ก็จะมีเต้นรำลาวนะ ศิลปะ ฟ้อนยิงสาย งามเลย อันนี้จะเป็นภาษาเพลิงสามัคคี อ่าจะเป็นขบวนมวลฟดฟืนเนาะอาจจะมีหลายๆคนเนาะก็มาแต่หลายๆบอนเนาะมาโฮมโตกันนะแล้วก็พากันแห่ไปตีเป็นจังได้มวนบ่
ม่วน
<laughs> ฮ้อนบ่บ่ฮ้อนติ
ม่วนหลาย
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะ
บ่บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อนเนาะ <laughs> นะก็มีผู้สาวเนาะบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้ก็มาเอาบุญนำกันเนาะสีฮ้อนสีหนาวก็ต้องได้ทนนำกันเนาะ
เขาจะได้เข้ามาจากคนถ้าน้ำหนาตีสิบหกบริษัทกลับมาเลย ไม่ว่าโดย
ยังสามหอบพุระหาก็ได้ครึ่งหอบ
นี่เราจะเป็นอ่าอีกขบวนแห่ปราสาทเผิ้งเนาะจะมีดนตรีพื้นเมืองลาวเนาะมีเสียงแคนเสียงกลองฟ้อนรำเนาะม่วนเลยเนาะเนาะซึ่งว่ามันก็จะพากันแห่อยู่ทางนอกนี่ก่อนเนาะเพราะว่าทางในเต็มตอนนี้นะอีกจักหน่อยเนาะเพิ่นก็จะพากันแห่เข้าไป
เออล้อเฮาก็ยับจักหน่อยเนาะขอให้ไปได้ทางมีทางไปจักหน่อยเด้อล้อเฮาเนาะเออย้านมันแยกกันหลายเสียมีทางหลาย
อ่าทางในนะ นี่เนาะดนตรีพิเศษเลยนะนี่นี่ดนตรีพื้นบ้านเนาะยอดเลยประเทศไทย
ติดตามมาผมช่วงนี้นกประธานเมือง นะพร้อมด้วยไปออกปุระปุระกะ นะบ้านท่าพลังไส้เมืองศรีสัตนา พัฒนามาแล้วสาม
อ้าวตอนนี้เนาะคึกคืนเลยตอนนี้ก็เข้ามาทางในนี่แล้วเนาะ
โอ้
ว้าวก็จะมีขบวนแห่
ก็เป็นต้องเป่า
นี่เนาะอยู่ทางในนี่เนาะ
บ่เป็นหยังญาติโยมเฮาเออแต่ว่าปอนมาได้แต่ปัจจัยของทานบ่พอ
คึกคืนแล้ว ม่วนซื่นแน่นเลยเนาะคนเนาะ
เงินสดบ่มีเลขบัญชีเฮาก็พอเพิ่นว่าโอ้ยพอ
ไล่เลย เดี๋ยวก็จะพาย่างอ้อม
เอาไม่ออกมวน
เนาะสมบรรยากาศอยู่ทางในนี่
อินเรื่องไทยโมทนามาแล้วหนึ่งแสนกีบออกคำเท่าคำเท่าบ่นี่แม่นบ่เพิ่นเอ่ออินเรื่องไส้โมทนามาแล้วห้าสิบพันกีบสาธุ
สวย
เอาตอนนี้คณะสายบุญเพิ่นกำลังหีบโฮมหรือว่ากำลังอันนั้นนับเบิ่งจตุปัจจัยในต้นแน่แล้วก็ปัจจัยที่เจ้าว่าบุญน้ำแน่เป็นเท่าใดโอ้ยก็ดีอกดีใจมื้อนี้เนาะพระสงฆ์เฮาก็ปลื้มปิติอ่าแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันดีพันกีบขออนุโมทนาบุญกุศลนำ
เพิ่นก็จะพากันแห่อ้อมพระธาตุในสามเทื่อเนาะ
อ่าทุกทุกทานเนาะได้
จากนั้นมันก็จะไปบางเนาะ
ร่วมแห่แหน
อ่าบูชาพระธาตุหลวงเลย
อ่าติดตามมาครอบครัวแม่ออกเพชรสมรพิมพจันทร์เนาะอ่าพิมพจันทร์มีต้นกัลปพฤกษ์หนึ่งต้น อ่านมสดบ่ โอ้หลายตาว่า นมสดจะหรอ เออนมดักสมิวเนาะเอาไปออกแคดดี้พิมพ์เนาะแคดดี้พิมพ์บ่
แล้วจะมี ให้เสียงโซกเสียงสี
เออเพิ่นเขียนหย่อบ่โอ้พิมพ์พระจันทร์วงสดโมทนามาเนาะไม่ออกไวยากรณ์พิมพ์พระจันทร์วงสดไม่ออกเพชรสมรพิมพ์พระจันทร์วงสดไม่ออกแสงดาวบ่ อ่าพิมพ์พระจันทร์วงสดไม่ออกปนัดดา ดวงลาดไม่ออกอินทมรบ่อินทนอวงจันทร์แม่นบ่ เออพร้อมด้วยญาติพี่น้องเบิดสุคนเนาะเพิ่นได้เฮ็ดบุญกุศลนะมีไผอีกบ่นี่
นี่นะเพิ่นก็จะเอามาถวายเนาะ
โอ้ แอนนี่บ่
ให้ครูให้ครูบาอาจารย์เพิ่น
เออไม่ออกแอนนี่สีหาจักเนาะเออโมทนาเป็นจำนวนปัจจัยทั้งหมดเท่าไหร่นี่
อ่าให้พรเนาะ จากนั้นเพิ่นก็จะไปวางบูชา อยู่พระธาตุหลวงนะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนบ่ เออขออนุโมทนาเด้อบรรดาทานญาติโยมสาธุชนที่เพิ่นได้ น้อมจิตน้อมใจมาร่วมบุญ อยู่ในขณะนี้เอาครับพร้อมเด้อครับพร้อมนำกัน สุขีติกาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจาวุตาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุ เอาอนุโมทนาบุญนำแม่เด้อที่ได้ถวายหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบนะเอาเขาไปตั้งหาพระอาจารย์ใหญ่ บุญเสยทองมาทิพย์เป็นในการต้อนรับญาติโยมอยู่เด้อเขาไปทางด้านไหนก็ได้ อวิสถาเขาออกสถาปนิกเป็นว่าหลวงลาดแม่นบ่อเท่าสถาปนิกหลวงลาดน้องโมทนามาแล้วสองแสนหกสิบพันกีบสาธุขอบใจน้ำออกสถาปนิกหลวงลาดเด้อ อาไม่ออกนางเลิศอาบ้านดอนตูนห้าสิบพันกีบแม่ออก
เนาะบรรยากาศพิธีแห่ปราสาทเผิ้ง เนื่องในบุญ นมัสการพระธาตุหลวงปีสองพันยี่สิบสามนี้เนาะก็ถือว่าคึกคื้นเนาะจะมีผู้คน
อา สุกัญญาเล่ากินดอนตูน อาหาสิบพันกีบนาง
อ่ามา เต้าโหมแล้วก็แห่ปราสาทเผิ้งมาที่
อานางร้อยบ้านหัวเตียง
พระธาตุหลวงได้ไล่เลยเนาะ
อาหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ
ก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่
อาเมตู้ปะ อาบ้าน
เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายด
อาหัวเตียงเช่นเดียวกันห้าสิบพันกีบี แม่ตู้มา